สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบ มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย ป้าข่อยมา <laughs>
มา
ขอข้าวเมือมา จักสิซ่อยแนวใดเนาะ ทางข่อยก็บ่ได้เฮ็ดนา ข้าวก็สิเบิดคือกัน ก็สิซื้อกินคือกัน ก็จักสิซ่อยป้าแนวใด ป้าเพิ่นบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ย เพิ่นทุกข์ยาก บ่มีข้าวสิกิน บ่ได้เฮ็ดไร่ไถนาเนาะป้า ก็เฮ็ดอยู่ ปีแล้วนี่ก็เฮ็ดนาข้าวกัน เพื่อสิอันนั้นเนาะ
ยืมกินกู้กิน เขาขึ้นบ้านก็แทนเขา
ยืมกิน บัดพอเขาอันได้ข้าวเกี่ยวแล้ว ผัดเขาเอาไปแทนเขาเบิด ตัวเองก็อึดคือเก่า อ่ะ สบายดีแน่ป้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ข้านี่ทุกข์ยากอีหลี ข้าวมาก็บ่มี
แต่สุดตนเนาะป้า ข้าวมาก็บ่มีเลย
ข้าวมาก็บ่มีแล้ว ทุกข์ยาก เฮ็ดนาคู่ปีหาบ่ได้ข้าว ได้ก็เอาไปแทนเขาแล้ว ยืมกิน
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
สิเฮ็ดแนวใดแล้ว อึดอยากนี่แหละ
ก็หลักๆกับเพิ่นก็คืออยากขอความช่วยเหลือเนาะ ขอความช่วยเหลือ เถื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาอยากช่วยเหลือข้าวเนาะ พอได้มา มื้อวานนี้จังมีเขามา จะมาหาข้อยวานนี่บ่
มาหาบ่เห็น
มาหาแล้วบ่เห็น โอ้ย ตากะบาปป้าข่อย เอ้า นี่ให้ อันนี้ร้านให้ พอได้มา จักถ้วย ตักใส่จักใส่ ห้องมาหนึ่งค่ะ อันสีขาวก็น้อยเดียวหนึ่ง โอ้ย จะแม่นลำบากลำบน บ่วิดบ่ว่างจักเทื่อเนาะป้า เฮาก็รู้ตนเจ้าอยู่ จักสิเฮ็ดแนวใด ข้าวสิมากินก็บ่มี คิดเห็นคราวทุกข์คราวยาก อีแม่ก็ขอข้าวกินคือกันแต่กี้ เลี้ยงลูก เพิ่นยังมาเห็นเจ้าขอข้าวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอีกอยู่ ข้าวสะโบก็สิเบิดแหละพี่น้อง ก็ตักให้เพิ่นนั่นน่ะ พอได้มา เฮ็ดแนวใดซะ พอบรรเทาชีวิตไป นี่แหละ เฮาก็จักสิซ่อยเจ้าแนวใด ขอความช่วยเหลือทางบ่าวบอยบ่เนาะ
ขอ
เจ้าหั้นแหละไปขอความช่วยเหลือทางบ่าวบอย บ่าวบอยเลาช่องใหญ่ ช่องข้อยก็แม่นอยู่ดอกเนาะพี่น้อง มันหักช่องน้อย ผู้เบิ่งผู้ชมบ่หลาย เพิ่นก็บ่ค่อยเห็น ผู้ใหญ่ใจดี ผู้เพิ่นอยากทำบุญทำทานก็แม่นอยู่ดอก ก็อยากซ่อยเหลือเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ในบ้านสีสว่างแหละ ไห้ละบาดนี้
อันนั้นบ่มีบ่
จักเฮ็ดแนวใดป้าเอ้ย เฮาก็รู้ตนเจ้า ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มอยู่บ่แต่ละมื้อนะ
อิ่มอยู่
กินข้าวมาแล้วซะนี่
กินแล้ว
ความทุกข์ความยาก ยังบ่หวิดบ่หว่างจักเทื่อ ต้นสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็มีอยู่ หากเฮ็ดแนวใดแล้วบ่กุ้มบ่หุม
แม่ทุกข์กับลูกก็ทุกข์คือกัน
แม่ก็ทุกข์ ลูกก็ทุกข์ ต้นทุนชีวิตของเฮามันบ่อันนั้นคือเขาเนาะ คันพ่อแม่รวยลูกก็รวย ลูกเพิ่นมีแต่ผู้ค้าลูกน้อยไปหาหยังก็บ่พอได้ แถมผัดยังท้องสิแตกออกมาอีก ข้าวสิกินผัดบ่มี ผัดบ่ได้ไปหาบาดนี้ มีแต่พ่อกับแม่นี่หา จักสิหาในไส
เงินคำก็บ่มีซื้อเนาะ
เงินคำก็บ่มีซื้อ เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นขอความช่วยเหลือเนาะ คันถ้าผู้ใดอยาก อันผู้ใหญ่ใจดีใจบุญสุนทาน อยากช่วยเหลือเพิ่นเป็นข้าวสารกะขอบคุณล่วงหน้าเนาะพี่น้อง ก็ขอเรียนเชิญเด้อ ซอยผู้บ่มีสิกินนี่คือสิได้บุญได้กุศลเนาะป้า เป็นบุญเป็นกุศล
มันก็บ่เฮ็ดอันนั้น คือเขาเจ้านะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดยูทูบ ยูทูบ
ก็เฮ็ดอยู่นี่เด้ มันหักบ่ดัง
มันบ่ดัง คนบ่ชมบ่
ไห้ ไห้ก็จักเจ็ดนั่นได้พี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยากนั่นนี่แหละ แบกหน้าหาขอหมู่เนาะป้า จักเฮ็ดแนวใดเนาะ คันบ่ไปก็บ่มีกิน
คิดมาแล้วค่อย
โอ้ย ก็ค่อยหั้นแหละเฮ้ย ข้าวสิกินก็บ่มี จักสิอยู่แนวใด บ่มีแนวอื่นก็ขอแค่มีข้าวกินก็ยังไคได้เนาะ เงินคำกำแก้วก็บ่เป็นหยัง คะแนนมีข้าวกิน คันบ่มีข้าวกินนี่ติ สิอยู่แนวใด แต่ละมื้อเฮาต้องกินข้าวกินน้ำ จักสิเฮ็ดแนวใด
หลานก็หลาย
หลานก็หลายคนบัด อีหลายได้ซะเป็นแนวใดซะนะ
หลายค่าลูกน้อยมัน อาจารย์มันก็บ่ยากเนาะมันก็ ลูกมัน มันก็เกิด
บ่มีข้าวบ่มันก็ดิ มันก็บ่มีข้าว
มันก็ซื้อกิน น้ำเปล่าเนาะเผือกอะ ซื้อเขาซื้อกินได้ ว่าให้เอาลูกเมื่อเลี้ยงกะ มันมีข้าวกินมันก็ว่านั่นแหละ ผู้เลี้ยงให้ใหญ่แหละเอาเมื่อเลี้ยงไผเลี้ยงมันมันก็ว่าบ่ทันมีข้าว คันมีข้าวเฮาสิเอาเมือมันว่า
บ่มีข้าว เจ้าอยากให้เอาบักนายกับอีอันอีหนุ่ยไป
เออ บักนายกับอีหนุ่ย
เดี๋ยวบ่มีข้าวให้กินแล้วบ่เอาลูกเมือ
เออ เขาบ่ทันมีเขา เขาว่าคันเขาได้ถ่ายรูปถ่ายฮอยเขาได้ซื้อนั่น เออ อันนี้รูปฮอยมันก็บ่ได้ถ่ายเด้ มันสิเอามาแต่ไส เงินซื้อข้าวก็มันกินนำป้ามัน เอาเมือเพิ่นเกรงใจป้ามัน ป้ามันก็ซื้อ
อยากเอาลูกเมือผัดเกรงใจเขา อันนั้นก็ไปอยู่นำผัวพี่น้องเอ้ย แต่ปาลูกไว้ให้แม่สองคน
เลี้ยงแต่แดงๆ พอ
เลี้ยงเอาแต่ยังน้อยพุ้น แล้วไปเอาผัวใหม่ ไปอยู่นำผัวใหม่
สิให้เอาเมือเพิ่นคนฮอดปุ๊บอะ
ถูกหรือยากก็เลี้ยงเอาหลานเนาะ ก็บาปสงสารเจ้าเลยป้า จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
เพราะว่าเลี้ยงแต่น้อยนะ เอาเมือเพิ่นคนฮอดเขา
ข้าวสารก็เบิดแล้ว คันข้าวสารยังหลายก็สิตักให้อีกอยู่ดอก เฮาก็ดี ก็สิได้ซื้อข้าวกินคือกัน ทางนี้ก็ดี ข้าวก็เบิดแหละ ยังอยู่ดอก ก็ยังบ่หลาย ห้องขายเนาะ บ่คิดว่าสิบ่เฮ็ดนา คันแม่นบ่ขายนะ โอ้ย ก็บ่เฮ็ดก็กินเป็นปีก็บ่เบิด ข้าวน่ะจนเหลือเล้า อันนี้ผัดขายเนาะ
ไปเว้านำเขาดู เพิ่นว่าเขาบ่จัก เขาให้บ่จัก เพิ่นว่า เพิ่นว่า ให้ให้แล้วกลัวกับเขามี ย่านเขาขายเบิดเขาว่า โอ้ กลัว
กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
โอ้ เฮ็ด
ได้เห็ดบ่
มาแต่หาเห็ดนั่นนี่
ได้หลายอยู่เห็ดน่ะ ได้หลายอยู่เห็ดน่ะ
บ่นะ
เดี๋ยวว่าได้หลาย
มันสิเฮ็ดหยัง
เอา คันซั่นก็สิได้จบลงคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็ผู้ใดอยากซ่อยเหลือก็ติดต่อเข้ามาเนาะพี่น้อง เฟซ อันทางเฟซโบโบเนาะ แล้วก็หรือว่าแม่น้องเวียก็ได้พี่น้อง มีสองเฟซเนาะ ถ้าผู้ใดอยากซ่อยเหลือเพิ่นข้าวสารเนาะพี่น้อง เพิ่นอึดข้าว ก็ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนเด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำบายดี สบายดีปะ
สบายดี